ก้อย อรัชพร โพสต์ข้อความแรกถึงอดีตคนรัก นิกกี้ ณฉัตร หลังจบความสัมพันธ์ สาม ปี สำหรับคู่ของนิกกี้ ณฉัตร กับหวานใจนักแสดงสาว ก้อย อรัชพร ที่ปล่อยโมเมนต์น่ารักน่ารักมาให้แฟนๆได้ติดตามกันอยู่เสมอ และเป็นเรื่องเป็นราวในโลกโซเชียลได้มีการติดแฮชแท็กนิกกี้ก้อย พร้อมทั้งมีประเด็นข่าวลือ ทั้งคู่นั้นได้เลิกลากันอย่างเงียบๆ นิกกี้ก้อย พร้อมทั้งมีประเด็นข่าวลือว่าทั้งคู่นั้นได้เลิกลากัน จากประเด็นนี้ต่างก็มีชาวโซเชียลเข้ามาแสดงความคิดเห็นคาดเดาสาเหตุกันเป็นจำนวนมาก ซึ่งทางก้อย อรัชพรได้เปิดใจออกมาเผยความสัมพันธ์ล่าสุดทางช่อง YouTube ของ ซึ่งทางก้อย อรัชพรได้เปิดใจออกมาเผยความสัมพันธ์ล่าสุดผ่านทางช่อง YouTube ของนิกกี้ ณฉัตร ซึ่งทางก้อยนั้นเผยว่าอยากบอกให้ทุกคนรู้ว่าเราทั้งสองคนเลิกกันแล้ว แต่เป็นการเลิกกันด้วยดี วันนี้เลยมาบอกให้รู้ทั่วกันว่าเลิกกันแล้ว ล่าสุดสาวก้อยเคลื่อนไหวถึงอดีตคนรัก หลังจากที่ได้เลิกลาอีกครั้ง ได้โพสต์ภาพอวยพรวันเกิดนิกกี้ ณฉัตร พร้อมข้อความระบุว่า Happy Birthday ขอให้มีความสุข มีสติทั้งกายและใจแข็งแรงค่ะ ซึ่งทางด้านหนุ่มนิกกี้ก็ได้เข้ามาแสดงความคิดเห็นตอบกลับด้วยว่า ขอบคุณครับ ไม่มีรูปอื่นหรอ รักน้องเสมอนะ ท่ามกลางแฟนคลับเข้ามาแสดงความคิดเห็นกันเป็นจำนวนมาก บ้างก็ยังสงสัยว่าทั้งสองคนนั้นคืนดีกันแล้วหรอ บ้างก็เชื่อว่าที่ลงรูปนี้ไม่ใช่เป็นเพราะภาพสวยหรือมุมดีอะไร แต่คนถ่ายเขาน่าจะชอบความทรงจำตอนที่ถ่าย เพราะน่าจะเป็นช่วงเวลาที่ดีมากที่ได้อยู่กับคนในภาพ เป็นกำลังใจให้ทุกฝ่ายนะคะ ขอขอบคุณแหล่งที่มาข่าวจากสยามนิวส์ค่ะ
และเพื่อไม่ให้พลาดทุกๆข่าว gossip ดารา อย่าลืมกดติดตามเพื่อรับชมคลิปใหม่ๆทุกวันได้ที่ช่อง Dara Gossip ขอบคุณทุกท่านสำหรับการรับชมและติดตามค่ะ